Hello สบายดี โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย
วันนี้คุณนวลเพ็ญจะไปไหนคะ
ไปเที่ยวนิดเดียวค่ะ
ยังไงนะคะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวนิดเดียวค่ะ นิดเดียว จริงๆค่ะ
ไปตรงไหนคะ
ไปตรงนี้ค่ะ
ไปไหนคะ
วัดอัญชลีวัดอะไร ว่าไปตรงนี้ค่ะแล้วไปเลยไปถึงตรงนั้นตรงนี้เดียวค่ะ
การได้มาร่วมกันจัดการสรีระของคุณแม่นวลเพ็ญของเรานี้ให้เสร็จสิ้นไปด้วยดีที่สุด ส่วนบางคนบางท่านเองซึ่งเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคนสนิทเป็นคนคุ้นเคย ก็มาเพื่อที่จะได้มาแสดงน้ำจิตน้ำใจ แห่งความเป็นผู้ที่คุ้นเคยกัน ดังคำโบราณที่มีมาว่า เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น การที่มีญาติสนิทมิตรสหายมาร่วมกันมากมายนี้ถ้าเป็นเรื่องที่สุขก็จะได้เพิ่มความสุขในที่แห่งนั้นเท่า แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่เศร้า เราก็จะได้มาช่วยเบาใจลงครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายเองที่มาในที่นี้ก็มาด้วยความตั้งใจเป็นโอกาสของตกนั้นเอง แต่การที่เรามาในวันนี้เองก็ไม่เพียงว่าเราก็มาเพื่อที่จะมาจัดการสรีระด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มานำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่นวลเพ็ญนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สุด ซึ่งการจะนำส่งดวงวิญญาณท่านไปนั้นเราก็ต้องอุทิศบุญกุศลส่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าบุญจากการได้ถวายทานก็ดีจากการที่เราได้บำเพ็ญการจ การสวดพระอภิธรรมมาตลอดสามคืนที่ผ่านมานี้เราก็ได้อุทิศให้ บุญจากการรักษาศีลรับศีลปฏิบัติเราก็จะอุทิศให้
ไม่เชื่อค่ะ
เอาคอยดูสิคะ หนูไม่ไปหนูไม่ไปไกลนะคะ
ไม่เชื่อ
หนูสัญญานะคะ
ค่ะ
สัญญาค่ะ
ขึ้นและก็อุทิศส่งให้ท่านฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายมาในที่นี้ไม่ว่าจะมาด้วยประการใดก็ตามเราก็จะมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลและก็นำบุญนำกุศลนี้ติดมือกันกลับไป ฉะนั้นเรามาในงานวันนี้เราก็มาให้เห็นสัจธรรมความจริงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นคนดีเป็นคนชั่วเป็นคนร่ำรวยเป็นคนยากจนเป็นคนที่มีคนรู้จักมักจีน้อยเป็นคนที่มีคนคุ้นเคยมาก เราสุดท้ายเราทั้งหมด ก็อยู่ในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอยู่เป็นประจำห้าอย่างนี้พ้น
เพนต้องนึกถึงตอนที่พองอ่ะ
ขอนวดเถิด
ลงนวดเพนหลังจากที่พองอ่ะทำงานมาทั้งวันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพนขอโทษ
อืม
ขอโทษ
อืมปะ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 
ขอโทษ
ยิ่งเดี๋ยวนี้คนเราบางทีทำงานอะไรต่างๆกันนั่งกันมากขึ้นบางทีเมื่อก่อนเจ็บป่วยนี่ต้องโอ้โหรอเกษียณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบถึงป่วย เดี๋ยวนี้ยี่สิบสามสิบเนี่ยปวดปวดหลังขอบแขกขอบแขกกันแล้วฉะนั้นเราหนีความเจ็บป่วยไปไม่ได้แม้จะเป็นหนุ่มสาวก็หนีไปไม่พ้น สามคือเราหนีความตายไปไม่ได้ เราจะต้องมีความตายเป็นที่สิ้นสุดด้วยกันทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่าเราท่านทั้งหลายนี้ความเป็นมนุษย์ เราต้องมีอายุขัยได้หนึ่งร้อยปี ฉะนั้นคนที่จะอยู่เกินร้อยนี่น้อย แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าร้อยนี่มีอย่างเยอะมากๆแต่กลับกันถ้าเรามาดูถึงปัจจุบันจะพบว่าโอ้โหอายุถึงร้อยนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ดังมีกวีที่ได้นิพนธ์ไว้ว่า เฉลี่ยอายุคนเรา
ยัง อีกทีนึง
สองสามหนึ่ง Good morning อันนี้ค่ะ อันนี้ English Rose นะคะ
อืม
อันนี้มอน
อันนี้หนู
เอ้ย อันนี้หนู
อืม
อันนี้มอน หมดแล้วเหรออันนี้ก็อันนี้จิ๋ว
หมดแล้ว อันนี้ก็
อันนี้
อันนี้ก็หน
หนููค่ะ อีกอันหนึ่งแต่มี
เอ่อ
อ่า
ดอกแก้ว
แก้วจิ๋วด้วยนะคะแก้วจิ๋วที่เคยแจกอะค่ะนี่แหละ
เออ แก้วจิ๋วใช่
ทั้งหมดเนี่ย ทั้งมวลเนี่ย เป็น Good morning every day in one week
ไม่เฉพาะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ไม่มีนี่พุธค่ะนี่พุธ อ่านี่พุธค่ะนี่อาทิตย์ค่ะ
เออ
แล้วนี่อังคาร อ่าแล้วนี่ออกม่วงนิดนี่ก็คือ
เสาร์
เสาร์ค่ะน่ะเกือบแล้ว
อืมเกือบครบ
อ่านี่ถ้าผสมแล้วก็ได้เป็นเหลืองก็คือจันทร์นะคะ อ่าพุธก็มีจันทร์ก็มีทุกอย่างมีหมด
อายุสามสิบเดินเริ่มต้นการทำสี่สิบปีเริ่มสร้างฐานะและก็เริ่มสร้างรถสร้างยศถา อายุห้าสิบยังไม่โรยปากผมหกสิบปีมาเสียเหตุการณ์ก็คือมูลค่าต่างไปถึงวันหนึ่งที่เจ็ดแล้วค่ะ นาที่ตาที่ไหนให้ไรที่ตาอยู่ที่ข้าว ไม่เกินเจ็ดสิบก็กลายเป็นว่าต้องนำลงเลยให้ลูกด้วยหลานในขณะนั้น ฉะนั้นการที่เราพิจารณาอย่างนี้แล้วเราก็ย่อมเห็นได้ว่าชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนแต่คุณแม่นวลเพ็ญของเรานี่ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีสร้างไว้อย่างมากจึงเป็นผู้ที่มีอายุสี่ตัวได้ถึงห้าสิบปี ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเองก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า นอกจากเราจะต้องดำเนินไปสู่ความแก่เราจะต้องพบเจอกับความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแล้วที่จริง ความตายก็เป็นสิ่งที่เราหนีไปไม่พ้น จะอายุถึงร้อยก็ดีจะอายุเกินเจ็ดสิบไปเก้าสิบก็ยังคุณแม่นวลเพ็ญก็ดีก็ไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นการมีสติใช้ชีวิตไปอย่างอยู่ในทุกวันจึงเป็นเรื่องสำคัญ ต่อมาอย่างที่สี่ที่พระพุทธเจ้า
เราไปขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดแขนอกพิจารณาพระไตรบางสกุลหนึ่งรูปตามกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
ยืนรอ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  รอตรงนี้ครับอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับเภสัชกรหญิงเกี่ยวพันธ์ประเสริฐผลเป็นอย่างสูงยิ่งครับที่ท่านเกียรติในครั้งนี้ ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพมีความยินดีขอได้เชิญ เภสัชกรทีมไทยมหาแก้ว ให้เกียรติขึ้นเฝ้าพระไตรบางสกุลด้วยครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปรับไปที่ที่ที่โต๊ะ ที่โต๊ะที่โต๊ะครับที่โต๊ะเลยครับ
ขอไปขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดเจนอกพิจารณาพระไตรบางสกุลหนึ่งรูปพร้อมขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเภสัชกรชินในมหาแก้วเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ให้เกียรติในครั้งนี้ ครับลำดับต่อไป คณะเจ้าภาพมีความยินดีพระที่เชิญ ท่านพลตรีธวัชสวัสดิภาพให้เกียรติขึ้นรับพระไตรบางสกุลด้วยครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบพัฒนาพระคุณเจ้าแก่นอกพิจารณาพระไตรบางสกุลอย่างโลกครับขอกราบพัฒนาด้วยความเคารพครับ ขอบคุณขอบคุณครับท่านพลตรีธวัชสวัสดิภาพเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ให้เกียรติในครั้งนี้ ครับลำดับต่อไป คณะเจ้าภาพมีความยินดีพระที่เชิญหม่อมหลวงท้องพงทองแขมให้เกียรติขึ้นรับพระไตรบางสกุลด้วยครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบพัฒนาท่านพระมหามโนชเลขานุการวัดเรือนนอกเป็นองค์พิจารณาพระไตรบางสกุลครับขอกราบพัฒนาด้วยความเคารพครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับหม่อมหลวงท้องพงทองแขมเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านเกียรติในครั้งนี้
Hello สบายดี โอเค
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye.